เรื่องราวของสองหนุ่มที่รักในการเรียนรู้เรื่องกฎหมาย และพวกเขาได้เดินทางตามหาเกี่ยวกับสิ่งที่สงสัยว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญที่มีอยู่มันมีความสำคัญยังไง และส่งผลต่อชีวิตอย่างไร ทั้งสองได้เดินทางมายังตึกสำนักงานแห่งหนึ่ง และได้เจอเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทะเบียน เขาทั้งสองได้เดินเข้าไปและได้ถามเจ้าหน้าที่คนนั้น บททั่วไปมาตรา สองร้อยสิบห้า และ สองร้อยสิบหก มันเป็นยังไง
พวกเขาได้บอกว่าองค์กรอิสระเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นให้มีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย การปฏิบัติหน้าที่และการใช้อำนาจขององค์กรอิสระต้องเป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรม กล้าหาญ และปราศจากอคติในการใช้
และมาตรา สองร้อยสิบหก ล่ะครับ
ส่วนมาตรา สองร้อยสิบหก นอกจากนี้ การที่กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเรื่องอายุ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ปี แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี เนื่องจากต้องการให้ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเป็นผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่า สิบ ปี แต่ในบางกรณีกำหนดให้มีประสบการณ์และความชำนาญในเรื่องที่เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
การที่จะสรรหาผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ให้เป็นหน้าที่และอำนาจของใคร
ตามมาตรา สองร้อยสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน และคณะกรรมการสรรหาตามมาตรา สองร้อยสาม ส่วนมาตรา สองร้อยสิบแปด นั้น นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระพ้นจากตำแหน่งเมื่อตาย ลาออก หรือขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามทั่วไปตามมาตรา สองร้อยสิบหก ส่วนมาตรา สองร้อยสิบเก้า นั้น ให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระร่วมกันกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นใช้บังคับแก่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้บังคับใช้ได้ มาตรฐานทางจริยธรรมต้องครอบคลุมถึงการรักษาเกียรติภูมิ และผลประโยชน์ของชาติ และต้องระบุให้ชัดเจนด้วยว่าการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมใด มีลักษณะร้ายแรง มาตรา สองร้อยยี่สิบ นั้น ให้องค์กรอิสระแต่ละแห่ง นอกจากคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีหน่วยงานที่รับผิดชอบงานธุรการดำเนินการและอำนวยความสะดวก เพื่อให้องค์กรอิสระบรรลุภารกิจและหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ได้ข่าวว่ามาตรา สองร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นได้มีการเพิ่มใหม่
และมาตรา สองร้อยยี่สิบเอ็ด นั้น บทบัญญัตินี้เป็นหลักการที่เพิ่มขึ้นใหม่ โดยให้องค์กรอิสระร่วมมือช่วยเหลือกันและแจ้งเตือนในการปฏิบัติหน้าที่ ให้องค์กรอิสระร่วมมือช่วยเหลือกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อให้การทำงานรวดเร็ว ลดความซับซ้อนในการปฏิบัติหน้าที่แต่ละองค์กร ในการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละองค์กร และถ้าองค์กรอิสระใดเห็นว่ามีผู้กระทำการอันไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่อยู่ในหน้าที่และอำนาจขององค์กรอิสระอื่น ให้แจ้งองค์กรอิสระนั้นทราบ เพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป
ขอบคุณครับ แล้วการแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งล่ะครับ ใครเป็นคนแต่งตั้ง
เดินขึ้นชั้นสองเลย
ลุงครับ พอดีว่าผมมีเรื่องจะถาม ผมไม่รู้ ลองไปถามลุงตู่ข้างบนโต๊ะซ้ายมือริมบันไดได้เลย
คณะกรรมการการเลือกตั้ง ใครเป็นคนแต่งตั้งครับ
ตามมาตรา สองสองสอง นั้น คณะกรรมการการเลือกตั้งประกอบด้วยกรรมการจำนวน เจ็ด คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา คือผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาการต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์แก่การบริหารและจัดการการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต ต่อมาคือผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ด้านกฎหมาย มีความซื่อสัตย์สุจริต และเคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีผู้พิพากษา หรือตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีอัยการมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปี ผู้ซึ่งจะได้รับการสรรหาเป็นกรรมการเลือกตั้งนั้นต้องเป็นผู้ที่ทำงานหรือทำงานในภาคประชาสังคมแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี และในมาตรา สองสองสาม อันนี้ผมจะบอกไว้ว่ากรรมการการเลือกตั้งมีวาระการดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี นับตั้งแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งและให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว ในระหว่างที่กรรมการการเลือกตั้งพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ และยังไม่มีการแต่งตั้งกรรมการมาแทนตำแหน่งที่ว่าง ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งที่เหลืออยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ แต่ถ้ามีกรรมการเหลืออยู่ไม่ถึงสี่คน ให้กระทำได้แต่เฉพาะการที่จำเป็นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มีพี่น้องประชาชนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรอีกหรือเปล่าครับ
มาตราสองร้อยยี่สิบสี่นั้น
ลองไปถามโต๊ะนู้นดู
มาตราสองร้อยยี่สิบสี่นั้น มีความว่าอะไรเหรอครับ คุณหญิง
มาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ นั้นเหรอ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่และอำนาจ โดยจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ควบคุมดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม หากมีผู้ฝ่าฝืนมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม หรือการออกเสียงประชามติเป็นไปโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ให้มีอำนาจสั่งระงับ ยับยั้ง แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกตั้ง หรือการออกเสียงประชามติ และสั่งให้ดำเนินการเลือกตั้ง หรือออกเสียงประชามติใหม่ในหน่วยการเลือกตั้งบางหน่วย หรือทุกหน่วย และก่อนการประกาศผลการเลือกตั้ง ตามมาตรา สอง ร้อยยี่สิบห้า ถ้าพบว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยความยุติธรรม ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ในหน่วยการเลือกตั้งหรือเขตเลือกตั้งนั้น ถ้าผู้กระทำนั้นเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้สมัครรับเลือก หรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นไว้เป็นการชั่วคราว
แล้วมาตรา สองสองหก ล่ะครับ
ต้องไปถามพี่อีกคนที่อยู่ชั้นสามนะ บันไดอยู่ตรงซ้ายมือ เดินขึ้นไปแล้วเขาจะอยู่โต๊ะทางซ้ายมือ
ขอบคุณครับ
พี่ครับ ขอถามหน่อยครับ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้น มาตรา สองร้อยยี่สิบหก เค้ามีความว่าไงนะครับ
ในมาตรา สองสองหก เมื่อมีหลักฐานว่าผู้สมัครมีการทุจริตในการเลือกตั้ง ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา เพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิในการสมัครรับเลือกตั้ง นับตั้งแต่มีการประกาศมาตราที่ว่า
แล้วมาตรา สองสองเจ็ด ล่ะครับ เหมือนกันหรือเปล่า
คล้าย ๆ กัน แต่ในมาตรา สองสองเจ็ด นั้น เมื่อพระราชฎีกาประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎร มีผลบังคับใช้ ห้ามจับคุมขังหรือหมายเรียกตัวกรรมการการเลือกตั้ง ยกเว้นแต่มีการกระทำความผิด กรณีที่ตัวสมาชิกผู้แทนราษฎรถูกจับคุมขัง ให้รายงานตัวต่อประธานกรรมการการเลือกตั้งโดยด่วน เพราะประธานกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจในการปล่อยตัว แต่ถ้าประธานกรรมการการเลือกตั้งทำผิดเสียเอง อำนาจนั้นจะตกไปอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเท่าที่มีอยู่
ครับผม แล้วผู้ตรวจการแผ่นดิน ใครเป็นคนแต่งตั้งนะครับ
ไปถามข้างในเลย เขาน่าจะพอรู้เรื่องนี้อยู่นะ
สวัสดีครับ ผมอยากจะสอบถามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา สองสองแปด หน่อยครับ
มาตรา สองร้อยยี่สิบแปด นั้น มีความว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินต้องมาจากการแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ จำนวน สามคน ตามคำแนะนำของวุฒิสภา มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า มีหน้าที่ในการตรวจสอบและหาข้อเท็จจริง และแก้ไขข้อกฎหมายข้อบังคับที่ไม่เป็นธรรมต่อประชาชนตามมาตรา สองร้อยสามสิบ
ผมก็จะพูดในส่วนเรื่องของแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องขององค์กรอิสระ รวมไปถึงข้อเสนอแนะการทำนายผลขององค์กรอิสระในอนาคตด้วยนะครับ รวมถึงทางออกและวิธีแก้ปัญหาขององค์กรอิสระที่พบเจอปัญหาในปัจจุบันนะครับผม ในส่วนแรกจะเป็นเรื่องของแนวคิดนะครับ แนวคิดที่ประกอบด้วย สาม แนวคิดนะครับ ซึ่งแนวคิดแรกก็คือของอริสโตเติลที่แบ่งแยกการปกครองเป็นสองประเภทนะครับ ดีกับเลวครับ แต่ว่าดีกับเลวนั้นเขาบอกว่าอยู่ที่มนุษย์ครับ มนุษย์เป็นผู้บัญญัติกฎหมายขึ้นมา เพราะฉะนั้นมนุษย์ในการแบ่งแยกอำนาจนั้น มนุษย์จะต้องมีความเที่ยงธรรมนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของช่องโบแดงครับ ช่องโบแดงเขาได้กล่าวว่าทุกอำนาจหรือทุกอำนาจของประชาชน นั้นถ้าหากรัฐไม่มีอำนาจของประชาชนรวมอยู่ในอำนาจของรัฐนั้นด้วย ก็จึงไม่อาจถือว่าได้เป็นรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นการแบ่งแยกอำนาจนั้นจะต้องมีประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ รวมถึงจะต้องมีการแบ่งแยกอำนาจให้จัดการอำนาจด้านอื่นที่รัฐไม่สามารถจัดการได้ด้วยครับผม เช่น องค์กรอิสระแบ่งแยกไปทำหน้าที่ด้านความยุติธรรมเป็นต้นนะครับผม หรือนิโคโล เมเคเวลลีที่ได้กล่าวไว้ว่ารัฐนั้นมีอำนาจสูงสุดในของในขอบเขตของตนเอง แต่ว่ารัฐนั้นต้องมีการแบ่งแยกอำนาจเพื่อให้เกิดการ กระจายอำนาจที่ทั่วถึงนะครับผม ถึงมีการแบ่งแยกอำนาจแต่ว่าจะต้องอยู่ในขอบเขตของอำนาจของรัฐของตนเองครับผม ต่อมาก็จะเป็นส่วนเรื่องของข้อวิเคราะห์และข้อทำนายผลนะครับ ซึ่งองค์กรอิสระนั้นเป็นองค์กรพิเศษนะครับผม มาจากการที่รัฐนั้นแบ่งแยกอำนาจไปจัดการด้านที่รัฐไม่สามารถไปจัดการได้ เช่น เรื่องสาธารณูปโภคหรือความยุติธรรม ที่รัฐไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ รัฐจึงต้องไม่แทรกแซงองค์กรอิสระครับ เพื่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และมีความรวดเร็วตอบสนองต่อความต้องการประชาชนนะครับผม และยังคอยตรวจสอบอำนาจการทำงานของ รัฐอีกด้วยครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งขององค์กรอิสระครับผม แต่ว่า ปัจจุบันมีปัญหาเพราะว่าคสช.นั้นได้เลือกสวมาก่อนครับ ก่อนที่จะโดนยุบไปตามระเบียบรัฐธรรมนูญครับของปี หกสิบ ที่องค์กรรักษาการจะต้องโดนยุบ ไปตามที่มีรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมานะครับ เขาได้เลือกสว สองร้อยห้าสิบ สว ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสวเหล่านี้ที่น่าสังเกตก็คือสามารถโหวตนายกได้ด้วยทั้งที่ไม่มีทั้งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับผม จึงเป็นการสังเกตเห็นได้ว่าเป็นการสรรหาและการคัดเลือกที่ไม่โปร่งใสเพราะมาจากการเลือก ของคสช สองร้อยห้าสิบ สวเลยครับ มีทั้งระบบพวกพ้องเครือญาติทำไมสวถึงเลือกนายกได้ ทำให้มีสสและสวอยู่ข้างเดียวกับรัฐบาลเป็นจำนวนมากครับผมโหวตโหวตอะไรในสภาก็ผ่านครับ นั่นสังเกตส่งผลไปถึงมาตราที่ สองร้อยสิบเจ็ด ที่รัฐบาลจะตั้งกรรมการสรรหา ผู้ดำรงตำแหน่งทางองค์กรอิสระนะครับผม ซึ่งคณะกรรมการสรรหาจะเสนอชื่อผ่านสภาและให้สสและสวโหวต ซึ่งปกติโหวตเลยต้องผ่านอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าสวนั้นมีถึง สองร้อยห้าสิบ เสียง และสสนั้นมีพรรคพรรคเล็กพรรคใหญ่ ได้รับผลประโยชน์จากการเอื้ออำนวยของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับทำให้มีสสและสวอยู่ข้างเดียวกับรัฐบาลค่อนข้างมากเลยครับทำให้การดำรงตำแหน่งเข้าไปแทรกแซงในองค์กรอิสระนั้นสามารถทำได้ง่ายมาก นั่นส่งผลไปกระทบไปถึงมาตราที่ สองร้อยสิบห้า ด้วยครับทำให้เกิดคำถามที่ตามมาว่าขัดกับมาตราที่ สองร้อยสิบห้า หรือไม่ ที่กล่าวได้ว่าองค์กรอิสระนั้นเป็นองค์กรที่มีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย การปฏิบัติหน้าที่นั้นเป็นการใช้อำนาจองค์กรอิสระไปในทางสุจริตเที่ยงธรรมกล้าหาญและปราศจากอคติ โดยที่รัฐจะไม่เข้าไปแทรกแซงด้วยครับ แต่ว่ามีกรณีพิรุธขององค์กรอิสระในกกตในการเลือกตั้งของปี หกสิบสอง ทำงานล่าช้า ตรวจคะแนนช้ามาก และสูตรคำนวณที่ไม่เป็นที่ยอมรับ การทำงานไม่มีความรวดเร็ว และไม่ชี้แจงและไม่มีความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริต แม้กระทั่งองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมอย่างอัยการ ระบบการตรวจสอบอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนกันเอง โดยมีผู้ไม่ใช่พนักงานอัยการถึงสองคน ซึ่งอำนาจในการถ่วงดุลตรวจสอบค่อนข้างน้อย รวมถึงคดีของบอสอยู่วิทยา ที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนายเนตรอยู่วิทยา นายเนตรนาคสุขนะครับผม เมื่อกี้พูดผิด ที่ไม่ฟ้องศาลคดีบอสอยู่วิทยา ทั้งที่มีหลักฐานและข้อพิรุธมากมาย คนที่มาสอบสวนนายเนตรนั้นเป็นลูกน้องที่ทำงานทั้งหมด ลูกน้องจะกล้าฟ้องผู้บัญชาการตัวเองจริงหรือ กับแล้วก็นายเนตรนั้นกลับมีพิรุธไม่มาชี้แจงสาเหตุปัจจุบันได้ลาออกแล้วไม่ตอบคำถามในส่วนนี้ การทำนายของพวกเรานะครับ พวกเราก็คิดว่าประเทศไทยนั้นจะมีปัญหาเรื่องการทุจริตของการของข้าราชการและนักการเมือง ซึ่งมีการเลือกพรรคพวกของตัวเองเข้าไปดำรงตำแหน่งในสภา มีการใช้งบประมาณจำนวนมาก ไม่สามารถตรวจสอบได้ มีผู้ได้รับผลประโยชน์เพียงบางกลุ่มไม่ทั่วถึง อาจมีการทุจริตหรือคอร์รัปชันจากการชี้วัดนะครับคอร์รัปชันดัชนีคอร์รัปชันในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับ ซึ่งประเทศไทยนั้นได้ สามสิบสี่ คะแนนจาก สี่สิบสาม คะแนน มาตรฐาน standard เท่านั้นเองครับผมทำให้ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับ ประเทศไทยก็ยังมีคอร์รัปชันอยู่ เพราะเนื่องจากระบบอุปถัมภ์ครับ ที่มีการเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้แก่เพื่อนญาติพี่น้องหรือพวกพ้องตนเองนะครับผม ซึ่งถ้าระบบอุปถัมภ์ถูกใช้มากไปก็จะกลายเป็นการคอร์รัปชันได้เหมือนกันเช่นกันครับ และอาจจะส่งผลทำให้องค์กรอิสระนั้นขาดความน่าเชื่อถือ ไม่มีความเชื่อถือจากประชาชน และอาจทำให้เกิดการประท้วง หรือการประท้วงที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ๆ อย่างเช่นการประท้วงของนิสิตนักศึกษาที่มากขึ้นเรื่อยๆ อาจลุกลามเป็นปัญหาที่แบ่งเป็นวงกว้างได้เหมือนการประท้วงในปี สองห้าห้าเจ็ด อาจเป็นข้ออ้างที่ทำให้เกิดรัฐประหาร และเข้าสู่วงจรอุบาทการเมืองไทยอีกก็เป็นได้ครับผม ต่อมาในส่วนเรื่องของข้อเสนอทางออก ซึ่งข้อเสนอแรกนะครับที่เราเราคิดว่าองค์กรอิสระนั้นควรจะรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอต่างๆ จากหน่วยงานและองค์กรเอกชนอื่นๆ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการประกอบการทำร่างรัฐธรรมนูญ หรือว่าจัดทำโครงสร้างองค์กรเสียใหม่นะครับ เพื่อป้องกันการคอร์รัปชันหรือทำให้การทำงานนั้นมีความอิสระและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนต่อมาก็ควรจะมีนโยบายจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเกี่ยวกับความสุจริตในการใช้อำนาจของผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ ปีละหนึ่งหรือสองครั้ง และควรจะให้ผู้จะที่เป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบนั้น เป็นผู้ที่เป็นกลางนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระที่ตรวจสอบโดยตรงนะครับ ควรจะเป็นผู้เป็นกลางไม่เกี่ยวข้องกับอำนาจหรือผลประโยชน์ใดๆนะครับ และต่อมาก็คือควรกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม เป็นที่ทั่วไปของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระทุกองค์กร โดยต้องนำคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของศาลรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยสอง สองร้อยสอง และ สองร้อยหนึ่ง เข้ามาประกอบกันด้วยกันครับ จึงจะได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นผู้ที่ถูกยอมรับทางสังคมด้วยครับผม จากทุกฝ่ายด้วย แล้วผมก็ขอจบการนำเสนอทั้งสามประเด็นวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
เมื่อนักเดินทางทั้งสองได้ฟังถึงสิ่งที่ตนสงสัยก็เข้าใจในทันทีว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ละมาตรานั้นมีความสำคัญและส่งผลต่อชีวิตพวกเขาอย่างไร เมื่อทราบดังนั้น พวกเขาจึงได้ออกเดินทางต่อไปอีกครั้ง เพื่อตามหาประสบการณ์และคุณค่าของชีวิต